สวัสดีตอนเย็นค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันในสวนในระเบียงของแม่ค่ะ วันนี้นะคะเบาๆชิลๆค่ะ ก็มีเวลานะคะ ก็เลยอยากจะมารีวิวนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสวนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีคนเคยถามมานะคะ อยากจะให้รีวิวอุปกรณ์ที่เราใช้ประจำนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้นะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เรียงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะงั้นเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ทำสวนนะคะ ที่เราใช้บ่อยมากๆเลยนะคะ ก็ใช้เกือบทุกวันนะคะ บางอันยังไม่ได้ล้างนะคะ ก็จะมีเศษดินติดอยู่นะคะ แต่ว่ามารีวิวจากการใช้จริงนะคะ ก็ไม่ได้เรียงลำดับนะคะ ว่าอันไหนใช้มากใช้น้อยนะคะ แต่ว่าคือใช้เยอะแล้วก็ต้องมีตลอดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเริ่มจากฝั่งนี้แล้วกันนะคะ ก็เผื่อใครอยากได้ไปเป็นไอเดียว่าเวลาจัดสวนเองเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นที่เราใช้ตลอดอยู่แล้วนะคะ หลายคนจะเห็นในวิดีโออยู่แล้วนะคะ ก็เริ่มจากฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีนี่ค่ะเราถือว่าตรงนี้เป็นชุดนะ ซึ่งต้องมาด้วยกันเลย ก็คือจะมีตะกร้านะคะ เป็นตะกร้าแบบค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็มีหลายหลายแบบนะ มีทั้งสีเขียว สีดำนะคะ แล้วก็คือเน้นใหญ่ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยสวนที่เป็นสวนที่ค่อนข้างที่จะขนาดกลางนะคะ แล้วเวลาเราทำสวนทีเนี่ยตัดแต่งเยอะตลอดเลย ถอนวัชพืชนะคะ ก็ต้องใช้ตะกร้านะคะ ก็จะเป็นตะกร้าแบบไซส์ใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีไม้กวาดนะคะ เป็นไม้กวาดแบบนี้ซึ่งเราถนัดนะคะ แล้วก็จะเป็นที่ตักผงค่ะ เอาไว้แบบว่ากวาดใบไม้นะคะ แล้วก็ถัดมานะคะด้านนี้นะคะ อันนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะ ในวิดีโอ แต่ว่ามันเป็นของที่จำเป็นจะต้องมีติดบ้านเลยค่ะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นพลั่วนะคะ เป็นพลั่วที่แบบปลายแหลมนะคะ แล้วก็เป็นแบบปลายแบบว่าเหลี่ยมอย่างนี้นะคะ ไอตัวเหลี่ยมเนี่ยเราจะชอบใช้เวลาตักดิน ตักทราย ตักปุ๋ยนะคะ หรือว่า เวลาเราพรวนเขาเรียกว่าอะไรอะพรวนแปลงผักอะมันจะมีขอบที่แบบว่าเรียบๆแล้วเวลาตรงนี้มันมีตรงนี้ใช่ไหมคะ เวลาเสียบเข้าไปในดินเนี่ยมันจะเก็บได้ดีกว่านะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยจะเป็นพลั่วที่มันแหลมนะคะ ก็คือขนาดมันจะใหญ่หน่อยนะ ชุดเนี้ยเนี่ยเวลาจับเนี่ยค่ะ ถ้าเทียบกับมือเรานะคะ ก็คือจะใหญ่หน่อยนะ ก็คืออันนี้เอาไว้พลิกดินก็จะพลิกได้ทีละเยอะนะคะ ก็คืออันเนี้ยคืออาจจะไม่ได้ใช้แบบว่าบ่อยมากแต่ใช้ตลอดค่ะ คืออันนี้ต้องมีติดบ้านเลยค่ะ แล้วก็ฝั่งนี้นี่จะเป็น ที่เห็นบ่อยหน่อยนะคะ ก็จะมีพลั่วเล็กนะคะ ซึ่งตัวนี้เป็นขนาดที่แบบจับถนัดมือมากๆ และอันนี้เราชอบมากคือเราใช้ตลอดเลยเวลาทั้งปลูกต้นไม้ขุดดินย้ายต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็ใช้พรวนดินด้วยนะคะ อันนี้คือเป็นขนาดเล็กเล็กกว่าตัวนี้นิดนึงนะคะ แล้วก็คราดค่ะ คราดเนี่ยจะมี2แบบนะคะ คือแบบเหล็กกับแบบพลาสติกนะคะเดี๋ยวให้ดูไกลๆนี่ค่ะ ตัวเหล็กจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้คือเราใช้บ่อยมาก ตัวนี้จะเอาไว้พรวนดินนะคะ แล้วก็เวลาพรวนดินเนี่ยจะเก็บได้เยอะนะคะ แล้วก็คือเขาเป็นเหล็กที่แข็งแรงไม่มีแบบว่า ส่วนเชื่อมต่อนะคะ ก็คือจะแบบว่าแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ไม่หลุดนะคะ แล้วก็ตัวพลาสติกเนี่ยจะใช้ดีเวลาเรากวาด ใบไม้ที่อยู่บนหญ้าอีกทีนะคะ ก็คือตัวนี้จะใช้คนละแบบนะคะ ก็คือตัวนี้จะเน้น ขูดหญ้าขูดดินที่อยู่บนดินที่เราพรวนนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเอาไว้ขูด หญ้า ขูดเศษหญ้าบนหญ้าอีกทีค่ะ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะคะ <laughs> ดูดิ อันนี้เหลือคู่สุดท้ายละก็เลยแบบว่า เปื้อนนิดหน่อยก็คือเอาให้ดู อันนี้คือใช้จริงใช้เองนะคะ ก็คือต้องมีถุงมือนะคะ เพราะว่า เวลาทำสวนทุกวันอย่างเงี้ยมือเราก็ด้านนะดูดิ คือมันก็ด้านไปนะ มือก็ไม่ได้สวยนะคะ แต่ก็ใส่ถุงมือก็คือป้องกันได้หลาย ๆ อย่างนะคะ ทั้งป้องกันแมลงแล้วก็ป้องกันหนาม ป้องกันหินอะไรที่มันจะบาดได้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้นะคะจะมี เครื่องตัดพุ่มนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นตัว ที่เราใช้ประจำนะคะ แต่ว่า ใบมีดไม่ค่อยคมแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องลับนะ แล้วก็ตัวนี้มันจะมายี่ห้อเดียวกันคือยี่ห้อโทโทนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเครื่องตัดไม้พุ่มนะคะ อันนี้จะเห็นบ่อยเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นเครื่องเป่าใบไม้นะคะ ก็คือสามารถใช้แบตเตอรี่เดียวกันได้นะคะ แบตเตอรี่เราจะมีทั้งแบบ 4 แอมป์แล้วก็ 2 แอมป์นะคะ ก็คือจะแบบว่าชาร์จไว้สำรองตลอดนะคะ ก็ใครที่มีไม้พุ่มเยอะนะคะ ก็คือสามารถ ใช้ตัวไม้พุ่มเนี่ยมันจะได้ใช้บ่อยนะคะ แล้วก็เวลาแบบตัดแต่งกิ่งใบไม้ลงพื้นอย่างเงี้ยก็ใช้ตัวนี้ค่ะ เป่า คือถ้าไม่เป่าเนี่ยก็มานั่งกวาดนะคะ คือเวลาเราจะชอบเป่าก่อน เราก็เป่าให้ไปกองแล้วค่อยกวาดทีเดียวนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือกรรไกรตัดกิ่งค่ะ ซึ่งจำเป็นมากๆนะคะ ก็คือตัวนี้เอาไว้ตัดแต่งทั้งกุหลาบ ตัดแต่งกิ่งที่มี ขนาดค่อนข้างใหญ่นะคะ ก็คือสามารถตัดได้ แล้วก็อีกตัวนึงที่เรามีนะ ก็คือจะเป็นคล้ายๆแบบ กรรไกรตัดกิ่งแบบงานหนักนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้ใช้บ่อยมากนะคะ ก็จะไม่ได้เอามารวมวันนี้นะคะ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะ อันนี้คือใช้บ่อยมากจริง ก็นี่ค่ะ ตัวนี้คือรถเข็นนะคะ คือไปไหนก็ต้องเข็นไปค่ะ ก็เรามีอีกตัวหนึ่งเป็นสีเขียวนะ แต่ว่าตอนนี้ล้อมันเสียไปละ ก็คือต้องสั่งอะไหล่มานะคะ ตอนนี้ก็เลยจะใช้แต่ตัวนี้แหละ คุ้มมากๆตัวเนี้ย ก็เปลี่ยน ล้อไปน่าจะครั้งเดียวนะ ตั้งแต่ซื้อมา อันนี้ก็ซื้อมาตั้งแต่สร้างบ้านละ ก็คืออยู่กับเรามา 3 ปีละ คือ <laughs> ใช้ได้แบบว่า คือแข็งแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่อาจจะเห็นไม่บ่อยนะคะ ก็คือร่มค่ะ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราทำสวนนะ เราไม่ได้แบบว่าถ่ายวิดีโอเงี้ย ก็คือต้องมีร่มตลอด อันนี้คือตัวใหม่นะคะ เพราะว่าตัวเก่ามันพังไปหมดละ เพิ่งจะซื้อมาค่ะ ก็แล้วเราจะเลือกแบบร่มที่มันมี UV ข้างในนะคะ แบบเนี้ย อันนี้ซื้อที่แมคโครนะคะ คือไม่แพงมาก เพราะว่ามันใช้ไปใช้ไปมันก็จะเสียอยู่ดีนะคะเนี่ยค่ะ ก็คืออาจจะช่วยนิดนึงนะคะว่าเรื่องกันแดดนะคะ ก็เวลา เดินไปตรงไหนในสวนก็จะขนร่มไปด้วยนะคะ บางทีถ้าเห็นเราทำสวนในวิดีโอเงี้ย ถ้าไม่เห็นร่มแสดงว่าเราเอาร่มเนี่ยกางให้กล้องอยู่อะไรเงี้ย เพราะว่ามันก็ช่วยแบบว่ากันความร้อนได้นะคะ ก็อันนี้เป็น วิดีโอที่ทำเพื่อแบบว่าตอบคำถาม คนที่ถามเรานะคะว่าใช้แบบว่าอุปกรณ์ทำสวนตัวไหนบ่อยนะคะ ก็ตัวเนี้ยที่โชว์ให้ดูทั้งหมดวันนี้คือจะเป็นตัวที่ใช้บ่อยที่สุดนะคะนี่ค่ะก็เผื่อว่าใครนะคะแบบว่า อยากจะเอาไปเป็นไอเดียในการว่ามีอุปกรณ์ทำสวนตัวไหนที่มันต้องใช้เยอะนะคะ ก็คืออันเนี้ยเราใช้เองแล้วก็ใช้จริงนะคะ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดนะคะที่เราใช้เองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช้เยอะนะคะ ก็เลยอยากจะมาบอกต่อนะคะ ก็พวกนี้สามารถหาซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไปนะคะ หาซื้อได้ตามออนไลน์ก็มีนะคะอ้อมีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่ใช้บ่อยคือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นฝักบัวรดน้ำดูความเก่าใช่เก่ามากๆเลยตัวนี้ของ Total เหมือนกันค่ะใช้แล้วชอบมาก ตัวนี้ปรับได้หลายระดับเลยนะคะ คือมีแบบว่าหลายแบบมากๆเลย แล้วก็คือมันดีตรงที่มันยาวนะคะ รู้สึกว่าจะยาวประมาณ 28 นิ้วนะคะ ก็ไม่ต้องก้มนะคะ เวลาแบบว่ายืนรดน้ำก็คือยืนเฉยๆ แล้วก็ไอตัวฝักหัวฝักบัวเนี่ยก็คือจะแบบว่าไปตรงที่รากของต้นไม้ของเราได้เลยนะคะ ตัวนี้คือเราแนะนำนะว่าแบบยิ่งใครที่แบบว่าปวดหลังไม่อยากก้มอะไรเงี้ยใช้ตัวนี้ค่ะดี ก็คือเวลาซื้อมาเนี่ยจะต้องซื้อตัวต่อมานิดนึงนะ ซึ่งตัวต่อเราชอบตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เรารู้สึกว่ามันแน่นที่สุดแล้ว ตัวนี้รู้สึกว่าจะซื้อที่ไม่ใช่แมคโครซื้อที่ Home Pro ค่ะเนี่ยยี่ห้อเนี้ย Rego Expert นะคะ ก็เผื่อใครอยากไปลองหามาใช้ ส่วนตัวไอ ฝักบัวตัวนี้ก็สามารถสั่งได้ที่ Shopee ก็ได้นะตัวฝักบัวตัวนี้นะคะของ Total เนี่ยเราเคยทำรีวิวไว้นะคะ ก็ลองไปหาดูในวิดีโอเก่าๆได้นะคะ นี่ค่ะ นี่คืออุปกรณ์ที่เราใช้จริงใช้เองนะคะ ทั้งหมดนะคะ ก็วันนี้คงไม่มีอะไรแล้วล่ะชิลๆนะคะ มีดอกไม้บานให้ดูนิดนึงสำหรับใครที่คิดถึงดอกไม้ ช่วงนี้อาจจะต้องแบบว่าพักทำสวนหน่อยนึงเพราะว่า <laughs> มือยังเจ็บอยู่เลยค่ะ นี่อันนี้พวงครามค่ะ กำลังจะออกเพิ่มนะตรงนี้เป็นเห็นเม็ดเม็ดนี้ไหมนี่คือยังไม่ออกนะคะ เวลาดอกออกมาเล็กๆเนี่ยค่ะน่ารัก แล้วก็ร่มใหม่นะคะ เลือกสีม่วงมาเพราะว่าให้แม่ไปซื้อแม่ชอบสีม่วง แม่เลือกสีม่วงมาค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ